สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนครับผม พบกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับกับสไตล์บาววุฒิพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตัด แหนงแตงโมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคลิปนี้ครับ ตัดแหนงแตงโมพี่น้อง กำลังตัดอยู่พี่น้อง เพิ่งเริ่มตัดครับอากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย แตงโมก็บ่อยากขึ้นเลย ย้อนอากาศมันหนาวครับ นางเอกกำลังตัดอยู่พี่น้อง ลมก็แห้งเอาไป อ่ะมาเบิ่งวิธีการตัดเลยพี่น้อง ว่าตัดเป็นหยังครับเป็นหยังคือต้องตัด มาเบิ่งนำกันบัดนี้ นี่ครับตัดแหนงพี่น้อง คัดแหนง จงไว้สองแหนงเลยพี่น้องเด้อสองแขนงครับ สไตล์บาวุฒจงไว้สองแขนงแต่ว่า ทางเจ้าอื่นนี่บางคนก็ไว้สามแหนงก็มีครับแต่ว่าบาวุฒจงไว้สองแหนงครับ เพื่อสิให้ ลูกมันใหญ่พี่น้อง เลือกเลือกเลือก นางเอกสิได้ สิตัดแหนงนี้ผัดงามเพ่นอเพราะว่า ตัดออกเลยครับ บ่ต้องเสียดายมัน นี่ คือตัวนี้ครับมันเป็นสามแหนงพี่น้องมันออกมาสามแหนงเนาะ เลือกเอาแหนงที่สมบูรณ์ที่สุดไว้พี่น้อง นอกนั้นก็ตัดทิ่มไปเลยครับนี่อ๋อ เสียดายปะ ไม่ต้องเสียดาย ลมแรงนะพี่น้องเด้ออ่ะมีเสียงลมแน่จังหน่อยครับ อากาศมันหนาวพี่น้อง แตงโมเริ่มบ่อยากทั่งบ่ใดยอดก็ บ่ค่อยทั่งครับ ปกตินี่มันสิยาวกว่านี้แหละพี่น้อง แตงโมผมเนาะ ตัดแต่งแหนงพี่น้อง เพื่อสิให้มัน บ่ไปเลี้ยงหลายหม่องพี่น้องให้มันเลี้ยงแค่สองแหนงไปเลย เป็นตัวใหญ่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ที่ตัดยุ่นกับเป็นแตงโมโตปิโดพี่น้อง ลูกยาวๆพี่น้อง ตัดออกครับ นะครับ ลางต้นก็มีหมากน้อยๆออกมาก็เด็ดทิ่มเลยพี่น้อง บ่ต้องจงมันไว้ครับ เดี๋ยวเราไปเอาอีกเทื่อหนึ่งครับพู้นแหละ ข้อที่เจ็ดที่แปดครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิ ถ่ายทำตอน ตอน จงลูกมันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเอาลูกที่ใดๆครับ คลิปนี้ก็ ตัด ตัดแหนงพี่น้อง เลือกแหนง ตัวใดมันงามละจงไว้ตัวใดมันขี้ร้ายละตัดทิ่มพี่น้อง ติดตามต่อคลิปหน้าครับ คลิปหน้าสิ คัดลูกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ